แล้วกินเยอะไม่ได้นะ กินเยอะไม่ได้นะว้ายเอ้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 ย กินเยอะไม่ได้นะครับกินเยอะไม่ได้นะ นะ อ๋อ ฮะ ชอบขนมนะครับ <laughs> น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย กินแล้วก็ไปหานอนในป่านะ นะ นู่นไปหลังบ้านนะ ไปนอนอยู่ในสวน ไปเฝ้าสวนกล้วยนะ อยู่หลังบ้านนะเคโลนะ ไปอยู่ที่เดิมนะ อ่าหิวแล้วค่อยออกมาใหม่นะ อิ่มละ อิ่มแล้วเหรอ อ้าว นึกว่าจะพอแล้ว อ่ะไปซะละ ไม่ได้ไล่เลยไม่ได้ไล่มามามากินอีกก่อนมา ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่มามา เออเพื่อน <laughs> อยากหยอกอยากหยอกอยากเล่นกับเราอยากให้เราวิ่งเล่นด้วยเหรอ เออบักเคโลเอ้ย ตัวผู้นะครับ บักเคโลครับบักเคโล บักเคโล นั่นนั่นนั่น เรียกบักไม่ได้นะ น้องเคโล เพื่อน